ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนั้นเราก็จนปัญญาจริงๆ เพราะว่าพระอาจารย์ก็อยากได้ไง ก็เลยเปิดบัญชีครับ เปิดบัญชีพระอาจารย์ จิรพงศ์จิรสุโภนะ นะครับ หมายเลขบัญชีผมจำไม่ได้จะขึ้นให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เงินส่วนหนึ่งมาเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นมามันก็เหมือนกับเทวดาให้โอกาส ก็เจอหินอุ้มน้ำตลอด
เลขเลขบัญชีเลขบัญชี
เพราะ
ไทยพาณิชย์
ครับพระอาจารย์จิจิรพงศ์จิรสุโภหรือ จิตค้า เลขบัญชี สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ศูนย์
ธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเทสโก้โลตัสยโสธร เอฟ ซี ธนาคารน้ำใต้ดินก็จะคอยติดตามว่าจะเป็นบุญกุศล
ในส่วนของที่ทำเพิ่มเติมจากงบประมาณ
ส่วนหนึ่ง ครับ
ครับ
หลังจากนี้ก็ยังมีเหลืออยู่อีกประมาณ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน ก็จะไปทำวังน้ำซึ่งซึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อ คอยติดตามครับสวัสดีครับ